คอมพิวเตอร์ 2,000 ปี เทคโนโลยีโบราณที่โลกต้องตะลึง ปี 1901 นักดำน้ำเจอบางอย่างที่ Antikythera เกาะเล็กๆในกรีซ มันคือเรืออับปางโรมันโบราณ แต่สิ่งที่เจอในซากเรือไม่ใช่แค่เหรียญหรือเครื่องปั้นดินเผา มันคือเครื่องจักรที่ซับซ้อนอย่างเหลือเชื่อ เกียร์ทองเหลืองกว่า 30 ชิ้น คำนวณตำแหน่งดวงดาว สุริยุปราคา จันทรุปราคา เมื่อ 2,000 ปีก่อน ปฏิทิน Metonic วงจร Saros ทำนายเหตุการณ์ดาราศาสตร์ล่วงหน้าเป็นสิบๆ ปี ความรู้ระดับนี้หายไปจากโลกนานนับพันปี ก่อนหน้านี้ Astrolabe ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือ Analog แรก แต่ทว่ากลไก Antikythera ล้ำหน้ากว่านั้นไปหลายศตวรรษ นี่คือเทคโนโลยีที่ถูกลืม จนกระทั่งถูกค้นพบอีกครั้ง นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกสร้างแบบจำลองเพื่อไขความลับที่เหลืออยู่ ใครสร้าง ทำไมถึงซับซ้อนขนาดนี้ เป็นปริศนาที่ยังรอการค้นพบ กลไก Antikythera คอมพิวเตอร์ Analog เครื่องแรกของโลก หลักฐานที่แสดงว่าเทคโนโลยีโบราณอาจก้าวหน้ากว่าที่เราเคยคิด กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เปิดประตูสู่อดีตแห่งขุมความรู้ที่เปี่ยมด้วยเรื่องราวน่าทึ่งไปกับเรา